เวลาที่เราพูดถึงการวางแผนค่าใช้จ่ายครั้งสุดท้ายของชีวิตเนี่ยนะครับ หลายคนก็จะนึกถึงกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าจริง ๆ แล้วเงินก้อนนี้มันคืออะไรกันแน่ เป็นเงินออมที่เราฝากผีฝากไข้ได้จริง ๆ หรือเป็นแค่คำสัญญาที่อาจจะว่างเปล่าก็ได้ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ
โห ฟังแล้วสะดุ้งเลยใช่ไหมครับ คำพูดนี้มันสะท้อนความจริงที่น่าเจ็บปวด ที่ซ่อนอยู่ในระบบกองทุนฌาปนกิจบางแห่ง ว่าคนที่เสียชีวิตไปก่อน อาจจะโชคดี แต่คนที่ยังอยู่เนี่ยสิ อาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะไล่ดูกันไปทีละประเด็นเลยครับ เริ่มจากความเข้าใจผิดเรื่องกองทุนฌาปนกิจ ไปดูความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจริง ๆ แล้วก็ลองมองหาทางเลือกใหม่ๆ ผ่านกรณีศึกษาอย่าง ยู แอล Plus เพื่อให้เราได้ข้อคิดดีๆสำหรับการวางแผนอนาคตกันครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือความเข้าใจผิดที่หลายๆ คนมีต่อกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์นี่แหละครับ
ก่อนอื่นเลย เราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับว่า กองทุนลักษณะนี้เนี่ยมันไม่ใช่บัญชีเงินออมส่วนตัวของเรา แต่หัวใจหลักของมันคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ มันคือการที่สมาชิกทุกคนในกองทุน เอาเงินมารวมกัน และมอบให้กับครอบครัวของสมาชิกที่เสียชีวิตไป
พอเอามาเทียบกันแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ เงินออมเนี่ยคือเงินในบัญชีของเราเอง แต่เงินฌาปนกิจเป็นเงินกองกลางของทุกคน ในขณะที่เงินออมของเรามีหลักประกันชัดเจน เงินฌาปนกิจจะจ่ายได้มากหรือน้อย มันขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกที่ยังอยู่ในกองทุน และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เงินออมเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของภาครัฐ แต่กองทุนฌาปนกิจบางที่อาจจะไม่มีการกำกับดูแลเลยก็ได้
ทีนี้พอเราเข้าใจผิดว่ามันคือเงินออม ผลกระทบที่ตามมามันอาจจะร้ายแรงกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ๆ เมื่อไม่นานมานี้กัน เก้าพัน คนครับ นี่ไม่ใช่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่คือจำนวนสมาชิกแค่ในจังหวัดเดียว ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ตอนที่กองทุนที่พวกเขาฝากความหวังเอาไว้เนี่ย จู่ๆก็ปิดตัวลง มาสะท้อนให้เห็นเลยว่าปัญหานี้มันใหญ่ และใกล้ตัวกว่าที่เราคิดไว้มาก คำพูดนี้มันจี้ใจเลยนะครับ มันสะท้อนความตั้งใจที่ดีของผู้สูงอายุหลาย ๆ คนเลย ที่เข้าร่วมกองทุนก็เพราะไม่อยากเป็นภาระให้ลูกหลาน หวังว่านี่จะเป็นหลักประกันก้อนสุดท้ายของชีวิต แต่กลายเป็นว่าความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังไว้เลย
แล้วคำถามคือทำไมกองทุนพวกนี้ถึงล่มได้ล่ะ โอ้โห สาเหตุมันมีหลายอย่างประกอบกันเลยครับ ตั้งแต่ปัญหาภายในอย่างการบริหารเงินที่ไม่มีประสิทธิภาพไม่โปร่งใส ไปจนถึงปัจจัยภายนอกที่เราคาดไม่ถึง อย่างช่วงโควิด สิบเก้า ที่มีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเร็วมากทำให้เงินในกองทุนหมด และที่แย่ไปกว่านั้นคือกองทุนหลายแห่งไม่ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องพอเกิดปัญหาขึ้นมาสมาชิกก็ไม่รู้จะไปร้องเรียนกับใครเลยครับ
ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ปัญหานี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดหรือเกิดแค่ที่สุรินทร์ที่เดียวนะครับ แต่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ และเป็นมานานหลายปีแล้วด้วย นี่แสดงให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบเลย
พอเราเห็นความเสี่ยงสูงขนาดนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญมันก็เลยเปลี่ยนไปครับ ไม่ใช่แค่จะทำยังไงดี แต่คือแล้วเราจะมีทางเลือกอื่นที่จะวางแผนอนาคตให้มั่นคงกว่านี้ได้ยังไงบ้าง ใช่เลยครับคำถามนี้แหละครับที่สำคัญมาก แล้วมันจะพาเราไปสำรวจทางเลือกใหม่ ๆ ที่แตกต่างออกไป เพื่อสร้างความมั่นคงที่มันจับต้องได้จริง ๆ ตรงเนี้ยคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ คือการเปลี่ยนมุมมอง จากการพึ่งพิงการช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่มันไม่แน่นอน ไปสู่การสร้างหลักประกันที่เป็นระบบและมั่นคงด้วยตัวเราเอง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เราจะลองมาดูตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ที่มีโครงสร้างเป็นระบบกันดู ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าประกันชีวิตควบการลงทุน หรือ Unit Link ซึ่งในกรณีศึกษานี้เราจะดูตัวอย่างที่ชื่อว่า ยู แอล Plus เพื่อทำความเข้าใจว่าหลักการทำงานของมันเป็นยังไง
อ่ะลองมาดูตัวเลขในตารางนี้กันนะครับ สมมุติว่ามีการวางแผนจ่ายเบี้ยไป สิบสี่ ปี รวมเป็นเงิน สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท พอถึงเวลาต้องใช้เงินก็สามารถถอนออกมาใช้ได้เรื่อยๆ รวมแล้ว สองแสนหกหมื่น บาท ซึ่งก็คือแทบจะเท่ากับเงินทั้งหมดที่จ่ายไปเลย แต่จุดที่น่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ คือถึงแม้จะถอนเงินไปใช้เกือบหมดแล้ว ดูสิครับ ในบัญชียังมีมูลค่าคงเหลืออีกแสนสองหมื่นกว่าบาท แล้วก็ยังมีความคุ้มครองชีวิตเหลืออีก ห้าแสนกว่าบาท เนี่ยแหละครับ คือความแตกต่างของการวางแผนที่มีโครงสร้าง
แล้วอะไรที่ทำให้มันต่างกันขนาดนี้ ก็คือคุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้เนี่ยแหละครับ มีการการันตีผลตอบแทนขั้นต่ำ มีมืออาชีพมาบริหารการลงทุนให้เรา มีความยืดหยุ่นสูง และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกฎหมายครับ เมื่อเราเห็นภาพทั้งสองแนวทางแล้วนะครับ เรามาสรุปความแตกต่างที่สำคัญที่สุด เพื่อเป็นข้อคิดในการวางแผนอนาคตของเรากันดีกว่า ถ้าจะให้สรุปสั้นๆเลยนะ หัวใจของความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้เลยครับ กองทุนฌาปนกิจมีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ผลิตภัณฑ์การเงินที่มีโครงสร้างเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อการออมส่วนบุคคล ผลตอบแทนของแบบแรกมันไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับคนในกลุ่ม แต่แบบหลังมีการรับประกันขั้นต่ำ และที่สำคัญที่สุดคือการกำกับดูแล แบบหนึ่งอาจจะไม่มีเลย แต่อีกแบบหนึ่งต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเสมอ ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกท่าน ได้ลองกลับไปทบทวนกันดูนะครับว่า การวางแผนแบบไหนกันแน่ ที่จะมอบความมั่นคง และความสบายใจที่จำเป็นจริง ๆ ให้กับอนาคตของครอบครัวเรา